โอเคครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรอก Twin Power นะครับ ซี สามพัน ให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ รอกตัวนี้เนี่ยเมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ยผมได้ไปทดสอบนะครับ ตกที่ทะเลตราดแล้วนะครับ แล้วก็ทำวิดีโอออก present ตอนตั้งแต่ ต้นปีไปแล้วนะครับ ก็เป็นรอกที่ แข็งแรงแล้วก็ smooth มากๆเลยนะครับ โอเค มาว่ากันนะครับ กล่องมีอะไรนะครับ เปิดมาก็นะครับเป็น นะครับบอกลักษณะนะครับ ของสายนะครับของ เอ่อลูกปืนเท่าไหร่จุสายกี่เมตรนะครับ เกียร์เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ นี่ก็เป็น วิธีการใช้รอกนะครับ ใช้รอกมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ มีลูกปืนยังไงควรจะปรับรอกยังไงนะครับ แล้วก็รอกเกิดลูกปืนเอ่อ spool มันเบี้ยวมีปัญหานะครับ เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ นี่ก็เป็นไดอะแกรมนะครับ เวลาเรา อะไหล่อะไรเสียก็จะมี number บอกนะครับว่าอะไหล่ชิ้นไหน number อะไรนะครับ โอเค เป็นแขนนะครับ เป็นแขนนะครับ แขนก็ ปรับเปลี่ยนดีไซน์จาก Twin Power รุ่นเก่านะครับ นิดหน่อยนะครับ มานะครับ นี่เป็นตัวรอกนะครับ โอเค แล้วก็ ข้างในมีชิมนะครับ เดี๋ยวมาว่ากันชิมนะครับ กับสติกเกอร์ ติดที่ขากันเป็นรอยนะครับ แล้วก็มีถุงรอกนะครับ มาเดี๋ยวผมมาว่าเรื่องรอกกันดีกว่านะครับ เป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราใส่ ขาก่อนนะครับ ปึ๊บ ตัวนี้เป็นกระดาษรองนะครับ จะมีมาให้ทุกอันนะครับ จะเป็นรอกใหม่ คือรองเอาไว้กัน ตรงนี้เป็นรอย ตรงนี้เป็นขานะครับ ลูกยางนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าทั่วไปเนี่ยซื้อไปแล้วถอดออกแล้วก็ถอด ทิ้งเลยนะครับ ทิ้งใส่กล่องคือตัวนี้ควรจะเก็บไว้ในถุงรอกนะครับ หรือ ในกล่องอะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาเราพับขาใช่ไหมครับ ยางเนี่ยจะกันนะครับ กันขารอกตรงนี้โดน body เวลาเรา วางหรือกดทับหรือมันกระแทกหรือเลื่อนเนี่ยรอกจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ จะมีลูกยางตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้มาให้นะครับ เก็บไว้นะครับ โอเค ครับก็มาว่ากันที่ ตัวรอกนะครับ เอ่อ Twin Power ปี สองพันสิบห้า เนี่ย body รอกเนี่ยเขาจะใช้รหัสเป็น เป็น เป็นอากาเนะนะครับ อากาเนะก็หมายความว่า อากาเนะแปลว่าเป็นโลหะนะครับ สามชนิดมารวมกันนะครับ ผมขอโทษนะ ผมจำไม่ได้นะครับว่าเป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์น่ะเขาเรียกอะไรนะครับ แต่ว่าเขาหลอมมาเป็นก้อนนะครับ แล้วก็ รอกเนี่ย body เนี่ยใช้วิธีการปั๊มปุ้งขึ้นรูปเลยนะครับ ไม่ได้หล่อเหมือนแต่ก่อนแล้วมาขัดมาแต่งไม่ใช่นะครับ ใช้วิธีการปั๊มขึ้นรูปนะครับ รอกก็จะมีความแข็งแรงมากกว่านะครับ แล้วก็แต่ไม่ได้เบานะครับ จะมีน้ำหนัก นิดนึงนะครับ แต่ว่าแข็งแรงกว่าแน่นอนนะครับโครงสร้างนะครับ ก็ปี สองพันสิบห้า นี่มีอะไรใหม่ครับ body ใหม่นะครับโรเตอร์ใหม่ spool เจาะเฉียงใหม่นะครับ ฝาเบรกใหม่นะครับ แล้วก็โอเคมาที่ X-Shift แต่ก่อน X-Shift เนี่ยวิ่งอยู่ด้านล่างนะครับ X-Shift ก็คือเฟืองที่ชักเข้าชักออกนะครับ เวลาเรียงสายนะครับ เวลาจะเกี่ยสายของรอกว่างั้นเนอะนะครับ จะย้ายขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับ ด้านตรงนี้ เพื่อความเสถียรของรอกนะครับ เสถียรมากขึ้นนะครับ แล้วก็ โรเตอร์นะครับ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะครับ ใหม่นะครับ ปาดมนแต่ว่าหนานะครับ แต่ไม่บางนะครับ แต่ดีไซน์ของเขามองเนี่ยเหมือนจะแบบ หักมุมนะครับ บาง แต่เปล่าไม่บางนะครับ โรเตอร์ก็ นะครับ รุ่นใหม่ smooth ขึ้นนะครับ ไม่ smooth ขึ้นไม่ไม่แกว่งนะครับ แล้วก็มานะครับ ที่เปิดหน้ารอกนะครับ แขวนเปิดหน้ารอก กว้างกว่าเดิมนะครับ เปิดได้กว้างกว่าเดิม ลดปัญหาการตีกลับของรอก นะครับ การที่หน้ารอกตีกลับพอเราใช้ไปนานๆเนี่ย คนที่ใช้รอก spinning จะพบปัญหานี้นะครับ ก็ลดปัญหาไปนะครับ ส่วน spool ไม่มีแล้วนะครับ spool ก็ปกตินะครับ แค่เจาะใหม่นะครับ แล้วก็ ยิง นะครับเลเซอร์นะครับ แต่ก่อนเป็นตัวหนังสือนะครับ ใช้ไปใช้มาสมัยก่อน Shimano ทุกคนจะรู้นะ เป็นตัวหนังสือสกรีน ใช้ไปใช้มาตัวหนังสือหายหมดนะครับ ตอนนี้ก็เป็น วิธีการยิงเลเซอร์นะครับ ก็จะบอกว่า ลายเท่าไหร่นะครับ สายจุได้กี่ปอนด์นะครับ ก็ศึกษาแต่ละรุ่นนะครับ หน้ารอกนะครับ ใหญ่นะครับ นี่ครับ หมุนถนัดขึ้นนะครับ สมัยก่อนเนี่ยมันบางแล้วเล็กนะครับ กว่าจะหมุนเบรกเนี่ย โอ้โห ปรับไม่ถนัดนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ใหญ่หมุนง่ายนะครับ แล้วก็ แรงกดเบรกไอตัวที่เกลียวที่กดลงไปเนี่ย แต่ก่อนหมุนเยอะนะครับ กว่าจะแน่นนะครับ เดี๋ยวนี้หมุนตืด นะครับครับอืดแน่นแล้วนะครับ ก็แต่ยัง smooth อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ สีนะครับ ก็ coat สีมานะครับ ได้หนาแล้วก็เคลือบเหมือนฟิล์มกันรอยนะครับ ไว้แล้วก็ตัว body หรือโรเตอร์ทั้งหมดเนี่ย ตอนหลังเนี่ยก็เพิ่มซีลกันน้ำนะครับ เยอะขึ้นนะครับ ซีลที่โรเตอร์ ซีลลูกปืนด้านนี้ซ้ายขวานะ body นะครับ ซีลกันน้ำมากขึ้นเยอะนะครับ ก็ ทำให้ไม่ต้องกลัวนะครับ เรื่องเวลาน้ำสาดน้ำเข้าน้ำอะไรเข้าไปเกียร์ข้างในเสียจะจะลดอัตราการตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็นี่ครับเห็นไหมหมุนเสถียรนะครับ แต่น้ำหนักก็ไม่ใช่ว่าจะเบานะครับ กว่ารุ่นเก่านะครับ เกียร์เนี่ยห้า ถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ย ซี สามพัน เนี่ยเกียร์เนี่ย ห้าจุดสอง นะครับ เดี๋ยวผมเปิดดูก่อนนะจำไม่ผิดจะเป็น ห้าจุดสอง นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวดูตามนี้สเปคเลยนะครับ เอาโทษทีครับอ่า ห้าจุดสอง นะครับ ห้าจุดสอง นะครับ เบรกเก้ากิโล เบรกเก้ากิโล เก้ากิโลนะครับโอ้โหครับน้ำหนักรอกนะครับ สองร้อยสี่สิบห้ากรัมนะครับ จุสายนะครับ พี อี หนึ่ง สี่ร้อยนะครับ หนึ่งจุดห้า สองร้อยเจ็ดสิบ พี สองร้อยแปดสิบ นะครับ ถ้าเป็นทางอเมริกาเนี่ยจะเรียกเป็นปอนด์นะครับ ก็จะเป็นสายเหมือน Power Pro พวกนี้ก็จะบอกว่า สิบ ปอนด์ ยี่สิบ ปอนด์ สี่สิบ ปอนด์นะครับ เอาแค่ สี่สิบ ปอนด์เนี่ยจุสาย หนึ่งร้อยห้า เมตรนะครับสำหรับสายผิวน้ำนะครับ สายโหดนะครับ จัดเลยนะครับ ลูกปืนก็ เก้าบวกหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับ ออกแบบมานะครับ ได้โฉบเฉี่ยวและดีกว่าเดิมยังไง คือหมุนนุ่มกว่านะครับ คือ smooth แน่นอนนะครับ smooth แล้วก็นิ่งกว่านะครับ นิ่งกว่าตัวเก่านะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับเขาก็ย้าย X-Chip ไปไว้ด้านบนนะครับ แต่ที่เขาเน้นเนี่ยคือเขาเน้นเรื่อง body เกียร์นะครับ เกียร์ก็เป็นอากาเนะนะครับ อากาเนะเกียร์ก็คือเกียร์สมัยก่อนเนี่ยเขาอาจจะเป็นเหมือนเอาแท่งมากัดนะครับ กึ่งตื้อๆๆไซส์ซีซีแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะครับ ปุ้งขึ้นรูปมาเลยนะครับ แข็งแรงนะครับ เป็น material ตัวนี้แข็งแรงมากนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ Shimano เนี่ยเขาบุกตลาดทางด้านอเมริกาแล้วก็อเมริกาใต้ด้านนู้นนะครับ ปลาเขาใหญ่นะครับ เขาก็ต้องการรอกที่แข็งแรงและถึกๆนะครับ เขาเลยไม่ได้สนใจว่ามันจะให้มันเบาแล้วนะครับ ให้มันแข็งแรงที่สุดนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็มาว่ากันที่ spool ด้านในนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องเรื่อง shim ตัวรองให้ฟังนะครับ รอกเนี่ยพอเวลาใช้ไปอ่าอย่างนี้นะครับ รอกเนี่ยพอเวลาใช้ไปเนี่ย spinning เนี่ยใช้ไปนานๆเบรกเนี่ยมันจะถูกกดลงใช่ไหมครับ สายเนี่ยมันจะเรียงไม่เท่ากันละ มันจะล้นขึ้นไปข้างหน้า spool ครับ ถ้าคนใช้รอก spin อยู่จะรู้นะครับ พอสายล้นขึ้นไปหน้า spool เป็นไงครับ เวลาตีแล้วมันก็พันนะครับ พันง่าย เพราะงั้น spool เนี่ยเรากอสายมันเนี่ยสายต้อง balance เท่ากันหมดนะครับ พอเวลาใช้ไปนานๆเนี่ยเบรกมันสึกนะครับ มันก็จะยุบตัวยุบลงไปยุบลงไปนะครับ เขาก็จะมี shim มาให้ลองนะครับ shim ก็จะมีอยู่สี่แผ่นนะครับ มีหนาสองแผ่นบางสองแผ่นก็รอกใครยุบมากยุบน้อยก็ลองขึ้นไปนะครับโอเคนะครับ ลองตรงไหนนะครับ ทุกคนทำเองได้นะครับ รอกของ Shimano นี่แถมมาให้ทุกตัวนะครับโอเค ลองตรงนี้ครับ นี่นี่นี่ลองตรงนี้นะครับ ก็จะมีแผ่น shim มาเรียงไว้เนี่ยนะครับ ลองก็ลองเข้าไปนะครับ ก็แค่นั้นไม่มีอะไรนะครับ ก็ spool ก็มีลูกปืนคอตรง spool อีกตัวนึงนะครับ เหมือน Stella หมดนะครับ ไม่มีอะไร เสียงนะครับ เดี๋ยวนี้รอก Shimano ทำแต่ก่อนเสียงมันไม่ค่อยจะดังนะครับ คือเวลาตกปลาเนี่ย เอ่อเวลาปลาวิ่งเนี่ยถ้ามันมีเสียงสักนิดนึงเนี่ยมันจะแบบสร้าง feeling แบบโอ้โหสุดๆนะครับถ้าไม่มีเหมือนถืออะไรอยู่วะเนี่ยไม่รู้เรื่องนะครับเดี๋ยวนี้เขาก็อ่าทำมีเสียงขึ้นมาหน่อยนะครับ อ่าถอยหลังเข้าจะไม่มีนะครับแต่เดินหน้าออกเนี่ยเสียงสายออกมีเสียงนะครับแล้วก็ระบบอย่างนี้นะครับพังไม่ได้นะครับเป็นสปริง พังยากนะครับสึกก็ยากนะครับ ก็โดยรวมนะครับออกแบบมาได้ perfect นะครับ ก็ เพื่อนสมาชิกก็ลอง หาดูเอาแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ผมว่าเป็นรอกที่ ทนมากนะครับในยุคนี้นะครับ ก็ราคาเท่าไหร่ก็ลองหาดูตามร้านนะครับโอเค วันนี้เท่านี้ครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่แล้วเดี๋ยวผมจะมาแนะนำกันนะครับโอเคสวัสดีครับ